คุณไม่สามารถจะยังเนื้อหาตรัสรู้ประมาณนี้มันแตกขยายออกไปโดยโดยตัวมันเอง
ไม่ ถ้าแสดงธรรม ต่างๆนานา ที่มัน สะท้อนเห็นต่อหน้าหมดไม่ใช่ ไม่ใช่ เหมือนว่าสะท้อนเห็น ตรงนั้น ไม่ใช่เอาสิ่งเหล่านั้นไปสอน ให้เห็น
มันไปสอนให้เห็นนี่มันไม่ใช่ มันต้องเอาสิ่งที่มันนอกเหนือเห็นไม่เห็นนี่สะท้อนออกไป
ก็เพิ่มถ้าแบบนั้นก็เพิ่มปัญหา
ปัญหา
ไม่ใช่ไม่ใช่ความ ไม่ได้ ไม่มัน
มันต้องเป็นเนื้อหาจริงๆแล้วเนื้อหาต้องเกินร้อย ไม่ใช่เต็มร้อย คุณต้องสามารถไม่มีขอบเขตออกจากตัวใช่ตัวไม่ใช่ได้ไม่มีขอบเขตออกจากตัวเอาตัวไม่เอาได้ ถ้าฟังหลวงพ่อเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าท่านล้างบัญญัติมาเรื่อยๆ ตัวไม่เอาก็อยู่อย่าอยู่แค่ไม่เอา ไม่มีขอบเขตออกจากตัวเอาตัวไม่เอา ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็อย่าไปอยู่แค่ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่มีไม่ไม่มีขอบเขตออก จากไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่มีขอบเขตออกจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาด้วย จะได้ไร้ร่องรอยล้าง ต้องกลั่นกรองมหากรุณา คำว่าไม่มีขอบเขตออกนั่นนะ เรียบร้อยแล้ว อืมไร้ร่องรอยล้างพร้อมกันไปเรียบร้อย มันเลยตัวพร้อมกันแล้ว คำว่าไม่มีขอบเขตออกไปเนี่ยมันจะไร้ร่องรอยล้างพร้อมกันไปมันเลยตัวพร้อมกันไปด้วย ตัวพร้อมที่มันเลยตัวพร้อมไปด้วย เรียบร้อยแล้ว เป็นเนื้อหาจริง ทุกคนเนี่ยชอบติดตัวปัญญาไม่เป็นไร วิบากเยอะวิบากตัวตัวรู้เยอะ วิบากตัวรู้ มันไม่นอกเหนือตัวนอกเหนือเองมันก็อย่างเงี้ย คลาคาซัง รอบแห่งการล้างตัวล้างมันอาจจะน้อยไป รอบแห่งการไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเนี่ย มันอาจจะน้อยไป ไม่ใช่แค่คุณไม่เอาครั้งเดียวแล้วจบมันไม่ใช่ คุณต้องใช้สิ่งนี้กับสังสารวัฏเพื่อคุณจะได้ได้ได้อัจฉริยะขึ้นมา ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันมันก็จะไม่มีทั้งผู้เอาไม่มีทั้งผู้ไม่เอาไปเอง มันต้องไปด้วยกันต้องบ่อยๆบ่อยๆไม่งั้นคุณก็ไม่อัจฉริยะคุณก็ไม่ชำนาญ ในการจะแตกฉานสิ่งเหล่านี้ช่วยสังสารวัฏ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีน้ำมาเปลือกกระพี้มาเจือปนเยอะ คนต้องใช้เนื้อหาสะท้อนให้กันตลอดจบให้กันตลอดไล่ร่องรอยล้างให้กันตลอด คุณอย่าอ้างอิง คุณอย่าพยายามอ้างอิงนี่นั่นโน่นมันเหมือนกับคุณไม่มีความมั่นใจในเนื้อหาตรัสรู้คุณก็เลยมีข้ออ้างเยอะ อ้างพุทธะอ้างโพธิสัตว์อ้างตำราอ้างครูบาอาจารย์อ้างนั้นอ้างนี้บ่งบอกนะว่าคุณไม่มีเนื้อหาตรัสรู้ที่มั่นคงในตัวเองคุณก็เลยอ้างไปเรื่อย การกล่าวอ้างเพื่อให้เกิดการรับรองความมั่นใจนั่นนะมันไม่ใช่มันบ่งบอกว่าคุณน่ะคือ เนื้อหาตรัสรู้มันยังไม่มั่น ยังไม่มั่นคงในเนื้อหาตรัสรู้ เหมือนว่ารอบแห่งการตรัสรู้ยังน้อยเกินไป ต้องตรัสรู้แล้วตรัสรู้อีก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  อรหันต์แล้วอรหันต์อีกอรหันต์แล้วอรหันต์อีกอรหันต์แล้วอรหันต์อีกอยู่นั่น คุณจึงจะอัจฉริยะในการมอบเนื้อหาที่มัน นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเองให้กับสรรพสัตว์ได้อย่างคล่องแคล่ว ได้อย่างอัจฉริยภาพ ไม่ใช่คุณนอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเองได้ได้ได้แค่รอบเดียวหรือว่าครั้งเดียวแล้วพอไม่ใช่ ไม่ใช่คุณละอรหันต์แค่ครั้งเดียวอรหันต์แค่วาระเดียวแล้วก็โอเคก็ไม่ใช่ อรหันต์แล้วอรหันต์อีก แล้วก็มาอุปโลกในสิ่งที่ไม่ใช่อรหันต์ขึ้นมาแล้วก็มาอรหันต์ล้างในสิ่งที่อุปโลกนั่นอีก คุณอรหันต์แล้วอรหันต์อีกคืออะไรถึงคุณอรหันต์แล้วคุณก็อุปโลกในสิ่งที่ไม่ใช่อรหันต์ขึ้นมา ใช่แล้วคุณก็ใช้เนื้อหาอรหันต์ล้างสิ่งอุปโลกนั่นอีก เอาอรหันต์ล้าง เนื้อหาอุปโลกนั่นอีกเอาเนื้อหาอรหันต์ล้างสิ่งที่ไม่ใช่อรหันต์นั่นอีก อรหันต์แล้วอรหันต์อีกนะ อย่างนั้น ก็เหมือนนะคุณนิพพานแล้วก็ไม่ใช่นิพพานแล้วนิพพานเลยนิพพานแล้วนิพพานอีกคืออะไร คุณก็อุปโลกในสิ่งที่ไม่ใช่นิพพานขึ้นมาด้วย แล้วก็ใช้เนื้อหานิพพานล้างสิ่งที่ไม่ใช่นิพพานไปด้วยให้มันชำนาญคล่องแคล่วไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่างแล้วว่างเลยคุณก็หัดอุปโลกในสิ่งที่มันไม่ว่างขึ้นมาได้ด้วย แล้วคุณก็ใช้ว่างล้างสิ่งที่ไม่ว่าง
ก็ไม่กังวล
ความคล่องแคล่วในมหากรุณา ความเจนจัดในมหากรุณา
อุปโลกสิ่งที่ไม่ใช่นิพพานล้าง
เออ อุปโลกสิ่งที่ไม่ใช่นิพพานขึ้นมาด้วย แล้วก็ใช้เนื้อหานิพพานสรุปล้างสิ่งที่อุปโลกนั้น นี่ว่าอรหันต์แล้วอรหันต์นี่ก็เหมือนเวลาที่คุณอรหันต์แล้วคุณคุณอุปโลกการเกิดขึ้นมา การเกิดไม่ใช่อรหันต์ใช่ไหมเออคุณก็อุปโลกการเกิดขึ้นมารูปนามขึ้นมา เพื่อเป็นสื่อในการโปรดแล้วคุณก็ใช้เนื้อหาอรหันต์ล้างรูปล้างนามล้างอุปโลก ทุกทุกครั้งที่อุปโลกขึ้น ก็อย่างนี้เรียกว่าอรหันต์แล้วอรหันต์ คุณก็ต้องหัดอุปโลกขึ้น
เนื้อหาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ใช่ก็ใช้เนื้อหาอรหันต์ที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วน่ะ ล้างสิ่งที่อุปโลกขึ้นมาใหม่ไปเรื่อยๆคุณก็ต้องขยันอุปโลก เพราะการอุปโลกขึ้นมามันก็คือสิ่งที่มันมันมีมันคือมีมันคือเป็น มันมีเกี่ยวมีไม่เกี่ยวมีใช่มีไม่ใช่ มีรูปมีนามมีทั้งตัวมีมีทั้งตัวไม่มีมันก็คือการมีมีทั้งตัวมีไม่มีแล้วคุณก็อาศัยสิ่งที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีก็ล้างไปเรื่อยๆอุปโลกขึ้นมาล้างอุปโลกอุปโลกขึ้นมาล้างอุปโลกสมมติขึ้นมาล้างสมมติสมมติขึ้นมาล้างสมมติไอ้อย่างเนี้ยอรหันต์แล้วอรหันต์อีก นิพพานแล้วนิพพานอีกคล่องแคล่ว ชำนาญ ก็เลยชำนาญ ชำนาญในรหัสนัย รหัสนัยแห่งการตรัสรู้ช่วย
แต่ทีนี้เราอุปโลกหลังจากเนื้อหาอยู่แล้วอ่ะอุปโลกจะเป็นวิบาก
คือสิ่งที่อุปโลกขึ้นเนี่ยมันเหมือนว่าเป็นมหากรุณา เราจะไม่จัดว่าเป็นวิบากหรือไม่เป็นวิบากแล้วจัดมหากรุณา
เราอุปโลก
ใช่ คือถ้าไม่อุปโลกขึ้นมามันก็ไม่เป็นมหากรุณา
ไร้ร่องรอยเลย
ดังนั้นใช่มันจะไร้ร่องรอยแล้วแล้วเลยไง ดังนั้นคุณก็ต้องอุปโลกขึ้นมาอุปโลกมหากรุณาขึ้นมามหากรุณาที่ล้างตัวมหากรุณาเองอุปโลกที่ล้างตัวอุปโลกให้ชำนาญ ให้ชำนาญ ให้ชำนาญ ถ้าคุณถ้าคุณไม่มีแล้วก็ไม่มีเลยอย่างเงี้ยมหากรุณาก็ไม่ต้องมีคุณก็อยู่แค่นั้น คุณก็ได้แค่ประโยชน์ตนอยู่แค่นั้น มันยังไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อสังสารวัฏดังนั้นคุณก็ต้องอุปโลกมหากรุณาขึ้น นั้นคำว่าอุปโลกมหากรุณาขึ้นก็คือแล้วก็ล้างมหากรุณามหากรุณาล้างมหากรุณาอุปโลกล้างอุปโลก กันนิพพานสรุปล้างไปอรหันต์สรุปล้างไป สิ่งที่อุปโลกนั้นสมมติมา ไม่งั้นมันก็ไม่อัจฉริยะ ในการตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ มันเหมือนว่าคุณมีเนื้อหาแต่เนื้อหามันไม่กว้างพอ มันเป็นเนื้อหาแค่ตัวเอง มันเหมือนว่าคุณมีเนื้อหาแต่คุณไม่ขยันอุปโลกมหากรุณานั้นเนื้อหาคุณก็อยู่แค่เนื้อหาคุณมันไม่กว้างสู่สังสารวัฏ นั่นแหละจึงเป็นที่มาของโพธิสัตว์ที่โปรดสัตว์ตลอดกาล นอกเหนือคำพยากรณ์ คือตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ตลอด ไม่ได้เป็นพุทธันดรพุทธันดรและจบไม่ใช่ตรัสรู้ช่วยตลอด กาล โอเคแล้วโอเคแล้ว ตามสบายตามสบายไม่ต้องอะไรมาก
เนื้อหาเหล่านั้นมีในตำราไหมคะ
ฮะ
เนื้อหาที่ทางคุณพยายามมีในตำราไหม
ไม่มีในตำรา
ไม่มีแต่เป็นไม่ไม่เคยเห็นในตำรา
มีจากมหากรุณาเท่านั้น มีจากมหากรุณามีจากองค์มหาบารมีเท่านั้น ตำ แล้วองค์มหาแล้วองค์มหาบารมีก็ไม่เขียนตำราด้วย อุปโลกอุปโลกล้างอุปโลกดังนั้นไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นตำรา ใช่อุปโลกล้างอุปโลกดังนั้นไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นตำรา ถ้าคุณจะต้องเขียนเป็นตำราแสดงว่าคุณไปตอกย้ำ อุปโลกคุณไม่ได้ล้างอุปโลก
ให้ความสำคัญ
ใช่คุณให้ความสำคัญในการอุปโลกคุณให้ความสำคัญกับการอุปโลกคุณไม่ได้ล้างอุปโลก องค์มหาบารมีไม่เขียนตำรา
อุปโลกแล้วทำไม
ใช่เพราะว่าอุปโลกล้างอุปโลก ถ้าอุปโลกไม่ล้างอุปโลกมันต้องจารึกเอาไว้ ในการจารึกเอาไว้คุณก็จะไปย้ำตัวติดรู้ย้ำตัวรู้ตัวเห็นคุณตัวรู้คุณไม่ล้างตัวรู้
และสิ่งเหล่านั้นมหาบารมีรับผิดชอบในการล้าง ล้าง การที่เข้าใจและไม่เข้าใจของสังสารวัฏ
มันไม่มีข้อผูกมัดในความรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นแหละ มหากรุณาเนี่ยมันไม่มีข้อผูกมัดในมหากรุณาเอง เป็นปณิธานที่ไม่ไม่ผูกมัดในปณิธาน ถ้าอรหันต์แล้วอรหันต์เลยคุณก็ได้แค่ประโยชน์ตนประโยชน์สังสารวัฏยังไม่เกิดแล้วจะให้ประโยชน์สังสารวัฏเกิดคุณก็ต้องอุปโลกในสิ่งที่ไม่ใช่อรหันต์ขึ้นมาก็เรียกว่าอุปโลกนั่นแหละ รูปอุปโลกนาม แล้วก็ใช้เนื้อหาอรหันต์ก็ล้างอุปโลกไปเรื่อยๆอรหันต์แล้วอรหันต์อีกอรหันต์แล้วอรหันต์อีก อุปโลกล้างอุปโลกอุปโลกล้างอุปโลกอุปโลกล้างอุปโลกสมมุติล้างสมมุติสมมุติล้างสมมุติ อรหันต์แล้วอรหันต์อีก
ได้ฟัง
หืม โอเค อืมโอเค
คนนี้คนที่ถวายทานคุณยายจากเยอรมนี
อืมโอเค
มาจากเยอรมนี
โอเคโอเค
เยอรมนี
มาจากนิพพานอยู่แล้ว แล้วมาได้ยังไงก็มาในฐานะมหากรุณาอุปโลก มาจากอรหันต์อยู่แล้ว มาจากอรหันต์แล้วมาได้ไงจากอรหันต์ก็มาในฐานะมหากรุณาอุปโลก
Ra ngoài ngắm cảnh.
แต่มันเป็นอุปโลกที่ล้างอุปโลกมหากรุณาที่ล้างตัวมหากรุณาเองก็ไปอย่างเงี้ยตลอด นั่นแหละจึงเรียกว่านิพพานแล้วนิพพานอีกนิพพานแล้วนิพพานอีกอรหันต์แล้วอรหันต์อีกอรหันต์แล้วอรหันต์อีก เนื้อหาเนี่ยเกินร้อยไม่ใช่เต็มร้อย ไม่ต้องหาข้ออ้างอิงเวลาจะกล่าวเวลาจะพูด ไม่ต้องอ้างพุทธะไม่ต้องอ้างโพธิสัตว์ไม่ต้องอ้างคัมภีร์โบราณไม่ต้องอ้างตำราไม่ต้องอ้างอะไรเพราะตัวอ้างล้างตัวอ้างเอง เพราะว่าตัวอ้างล้างตัวอ้างเองคุณไม่ต้องอ้างอะไรเลยไม่ต้องอ้างพุทธะไม่ต้องอ้างอรหันต์ไม่ต้องอ้างครูบาอาจารย์ไม่ต้องอ้างตำราเพราะอะไรเพราะตัวอ้างสลายตัวอ้างเอง คุณต้องสามารถขนาดนั้นเมื่อคุณมีความสามารถขนาดนั้น ก็เรียบร้อยแล้ว มหากรุณาคุณจะไม่บกพร่อง คุณจะไม่ทิ้งเนื้อหามหากรุณาไว้ให้ใครยึดติดเป็นสังสวัสดิ์ในสิ่งนั้น ดังนั้นไม่มีการจารึกเป็นตำรา
เขียนไม่ได้
คือไม่ใช่เขียนไม่ได้ เพราะว่าบัญญัติล้างบัญญัติเองแล้วจะไปเขียนทำไม
มันก็เหนื่อย
ถ้าบัญญัติไม่ล้างบัญญัติเองคุณไปเขียนนั่นก็บัญญัติติดบัญญัติบัญญัติโฆษณาบัญญัติบัญญัติประจานตัวบัญญัติเขาก็ต้องเอาบัญญัติไปยึดติดต่อไป มันไม่ใช่นั้นเนื้อหาที่เป็นลักษณะของบัญญัติล้างบัญญัติเองเนี่ยมันไม่ใช่การผิด มันไม่ใช่การบันทึก ถ้ามันบันทึกมันก็กลายเป็นบัญญัติเอาบัญญัติ
ถ้าถ้าเนื้อหาแล้วไม่รู้เรื่องก็ตามนั้นเลย
ฟังแล้วก็ตามนั้นเลย
แต่ว่าถ้าไม่รู้จักเนื้อหาก็รู้เรื่องก็ตามตามตามความหมาย
ก็ฟังอีกก็ตามนั้นอีก อืม
ที่ติดเลย ไปที่ผมไปที่ วัดวัดเก่า เจตนา เนื้อหาของพุทธศาสนาคืออะไร
แล้วตอบว่าไง แล้วตอบเขาหรือเปล่า
มหากรุณา
ฮะ
มหากรุณาของพุทธศาสนาวัด ของคุณองค์ให้
เนื้อหาจริงๆเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง ตอบอะไร ตอบอะไร เนื้อหาจริงๆอ่ะมันไม่มีมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
ช่วงนั้นช่วงนั้นถามอาจารย์นิก
กำลังมั่วอยู่
ช่วงนั้นถามอาจารย์นิกแล้วอาจารย์นิกก็ตอบแบบนั้น ตอบต้องให้สรรพสัตว์เกิดมหากรุณาและเขาก็ถามอีก และอีกต่อไปคืออะไรเกิดมหากรุณาและ
อืม
และและ ไม่ใช่ไม่ใช่จบความเอ่อสภาวะเป็นสมถะ และอาจารย์นิกก็ตอบอีก เอ่อไม่ก็ไม่มี
อืม
จบจบอะไร อาจารย์นิกก็ตอบ และอีกต่อไปคืออะไร
อืม
หลังจากนั้นคืออะไร
ก็ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกัน ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกัน ไปด้วยกัน แบบไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีนี่แหละ ถามว่าแก่นแท้พุทธศาสนาคืออะไร อะไรอย่างนี้เป็นต้น แก่นแท้ไม่มี ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง ถ้ามีแก่นก็มีเปลือก
Nếu mà có lõi thì sẽ
ถ้า แก่นจริงๆมันไม่มี
lõi thì
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
có
หรือเรียกอีกอย่างนึงว่าสมมติเรียกอย่างว่าว่าง
hay là gọi là
ไม่ใช่แก่นแบบนี้
Lõi là theo kiểu
เพื่อจับ
người nắm chặt lại.
อันนี้เปลือก
Đây là
ไอ้ที่จับแก่นเนี่ย ตัวจับคือเปลือก
nếu mà nắm lõi nắm
เปลือกแห่งอุปทานในการจับ
bỏ qua
เแก่นจริงๆไม่มีที่มีมีแต่อุปทาน แก่นจริงๆนั้นไม่มี หลักจริงๆนั้นไม่มีหรอกที่มีก็คือมีอุปทาน เมื่อมีอุปทานก็มีหลัก ถ้าไม่มีอุปทานหลักก็ไม่มี ไม่มีอะไรจับอะไรไม่มีอะไรเกาะอะไร